ครับ เอฟ ซี YouTube บอยประจักษ์และ เอฟ ซี Facebook บอยอีสุ อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีวันดีอีกวันนะครับอ่าที่ปล่อยรถ แท้งต่อถังดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ อ่าเป็นรถหกล้อนะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับอ่าต่อถัง หกพัน ลิตรนะครับเป็นสีขาวนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นพิเศษหน่อยนะ เป็นจุดเทสองจุดหน้าซ้ายหลังขวา นะครับหน้าซ้ายหลังขวานะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับที่สวัสดิ์นะครับ ฝั่ง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆขอนแก่นของเรานี่เองนะครับอ่าที่ไว้วางใจมารับรถ ดูดสิ่งปฏิกูลป้ายแดงนะครับไปใช้งานนะครับ อ่าก็ฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านด้วยถ้าใครที่สนใจ อยากจะได้รถต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลสวยๆแบบนี้ นะครับก็ทักมานะครับทักมานะครับในช่องทางอ่า YouTube บอยประจักษ์ Facebook บอยอีสุ เบอร์โทรสายตรงหาผม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ ถ้า เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็ทักมาโทรมาไม่ว่าท่านจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหน ก็สามารถซื้อรถดูดสิ่งปฏิกูลกับผมได้ง่ายๆ นะครับผม อ่าระยะเวลาก็ไม่นานนะครับ อ่าอยากได้แบบไหนอ่าโทรมาคุยกัน การต่อสามารถต่อได้หลายรูปแบบนะครับอย่าลืมนะครับอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูล ให้นึกถึงผมบอยอีซูครับผม